สวัสดีครับ วันนี้ Nor Page จะมาแนะนำกรรไกรตัดกิ่งของเรานะครับกรรไกรตัดกิ่งของเรามีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน คือ สามจุดหก เมตร ห้าจุดสี่ เมตร และ เจ็ดจุดสอง เมตรนะครับ นี่คือระยะที่เก็บแล้ว สามจุดหก เมตร เก็บแล้วจะเหลือ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ กระทัดรัด ห้าจุดสี่ เมตร เก็บแล้วจะเหลือ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ขนาดกำลังดี และไซส์พิเศษของเรานะครับ เจ็ดจุดสอง เมตร เมื่อเก็บแล้วจะเหลือเพียง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เมตร เท่านั้นครับ เรามาดูกันนะครับ กรรไกรของเรามีอะไรบ้าง ในชุดของเราจะมีใบเลื่อยนะครับ มีหัวกรรไกร และมีด้ามสไลด์นะครับ หัวกรรไกรของเรามีรอกอยู่ สี่ ตัว ช่วยในการผ่อนแรงในการตัดนะครับ ปากกรรไกรของเรากว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว หรือ สาม เซนครึ่งนะครับ ตัดได้กว้างกว่ากรรไกรรุ่นเก่าพอสมควร ใบมีดของเราทำจาก เอส เค ห้า แข็งแรงทนทาน เคลือบด้วยเทฟลอนกันสนิมครับ เรามาดูนะครับ จุดเด่นของเราคือด้าม ด้ามของเราทำจากอลูมิเนียมหนาพิเศษนะครับ มีระบบล็อกปลดล็อกเร็ว นี่นะครับ เลื่อนสไลด์ได้ทุกระยะทุกข้อครับ จะเลือกสไลด์ข้อไหนก็ได้นะครับ ปรับระยะได้ตามใจชอบ จะสูงจะต่ำได้หมดครับ ด้ามของเรามีระบบ anti twist นะครับ เมื่อยืดแล้วหัวกรรไกรไม่หมุนส่ายไปส่ายมานะครับ ลื่นมากครับ ที่ด้ามของเรามีซิลิโคนโฟมนะครับ ช่วยในการจับไม่ให้ลื่น แล้วก็นุ่มมือด้วยครับ เชือกของเรานะครับทำจากไนลอนถัก สองชั้นนะครับ มีความเหนียวแข็งแรงไม่ขาดง่ายครับ กรรไกรของเราถอดประกอบง่ายนะครับ ใช้น็อตเพียงหนึ่งตัว ไม่ต้องใช้เครื่องมือครับ สามารถใช้มือขันน็อตหางปลาได้เลยครับ ส่วนใบเลื่อยของเราทำจากเหล็ก หกสิบห้า เอ็ม เอ็น แข็งแรงไม่คดงอง่ายครับ สามารถถอดประกอบได้ โดยใช้มือขัน ไม่ต้องพึ่งเครื่องมือนะครับ เรามีหน้าร้านอยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบ แยก สาม นะครับ คุณลูกค้าสนใจแวะเข้ามาเลือกชมขนาดก่อนได้นะครับ ว่าสนใจขนาดไหน หรือโทรเข้ามาถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ สนใจติดต่อทักทายกันมาทาง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ